ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ข่าวด่วน สีแดง ยี่สิบสอง จังหวัด ฝนตกหนักมากวันนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ กับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันอาทิตย์ จนถึง หกนาฬิกาของวันจันทร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้น บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และสุรินทร์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ